สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับพลังตัวเลขเปิดทางความสำเร็จ เตรียมจิต เตรียมใจ แล้วไปเปิดจักรวาลแห่งความสำเร็จด้วยพลังตัวเลขกันเลยค่ะ พลังตัวเลขเปิดทางสำเร็จ คุณเชื่อไหมคะว่าในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยความบังเอิญอย่างแน่นอน แม้กระทั่งตัวเลข ตัวเลขคือพลังงานอันบริสุทธิ์ที่จักรวาลใช้เชื่อมต่อกับชีวิตคุณ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือรหัสลับของโชคชะตา วันนี้ถ้าคุณพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังนะคะ พลังตัวเลขที่สามารถเปิดเส้นทางชีวิต และพาคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ เลขหนึ่ง จุดเริ่มต้นของความสำเร็จ เมื่อชีวิตต้องการการเริ่มต้นใหม่ ตัวเลขที่คุณต้องพบเจอ คือเลขหนึ่ง เลขแห่งความกล้าหาญ เลขของความเป็นผู้นำ และเลขที่สะกดจักรวาล ให้เริ่มหมุนตามจังหวะความคิดของคุณ เลขสอง พลังร่วมมือ สะพานเชื่อมสู่ความสำเร็จ เลขสอง คือการเชื่อมโยงระหว่างคุณกับพลังของจักรวาล และคนรอบตัวคุณกับโอกาสที่กำลังจะเข้ามา ใครที่เห็นเลขนี้ ความสำเร็จกำลังเดินทางมาพร้อมกับพันธมิตรสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ เลขสาม พลังความสุข ความคิด สร้างสรรค์ สู่เป้าหมาย เลขสามไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เลขนี้ คือพลังความคิดสร้างสรรค์ที่จักรวาลมอบให้คุณ เตือนให้คุณรู้ว่า คุณมีศักยภาพจะสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ และความสำเร็จจะเดินตามคุณมาเองค่ะ เลขสี่รากฐานความมั่นคง สำเร็จยั่งยืน เลขสี่ตัวเลขแห่งความมั่นคง ใครที่เจอเลขนี้บ่อยๆนะคะ จักรวาลกำลังบอกว่า คุณกำลังจะวางรากฐานชีวิตที่แข็งแรง พอสำหรับความสำเร็จระยะยาว เลขห้าเปลี่ยนชีวิต สู่เส้นทางใหม่ เลขห้าคือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ใครที่ได้เจอเลขนี้ซ้ำๆบ่อยๆ เตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จักรวาลส่งมาให้ เพราะมันจะพาคุณไปสู่ระดับความคิดใหม่ ความสำเร็จใหม่ๆค่ะ เลข 6 ความสมดุลระหว่างหัวใจ และวัตถุ เลข 6 พลังแห่งความสมดุลที่แท้จริง จักรวาลกำลังเตือนคุณว่าความสำเร็จที่ยั่งยืน ต้องมาพร้อมกับการดูแลหัวใจ และการสร้างความมั่งคั่งไปพร้อมกัน เลข 7 ปัญญาและโชคช่วยจากจักรวาล เลข 7 เป็นตัวเลขที่เต็มไปด้วยพลังบวกของจักรวาล นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้สติ ปัญญา อันชาญฉลาด และความเชื่อมั่นในการเปลี่ยนชีวิต ความสำเร็จที่รอคุณอยู่กำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ เลข 8 เส้นทางสู่ความร่ำรวย ความสำเร็จแบบไม่รู้จบ เลข 8 คือสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบและความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ใครที่ได้พบเจอเลขนี้ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมได้เลยค่ะ เพราะจักรวาลกำลังปล่อยพลังงานแห่งโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่องแน่นอน เลข 9 บทสรุปที่ยิ่งใหญ่ ก่อนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม เลข 9 บอกกับคุณว่าวงจรเก่าๆ ของเก่าๆ ชีวิตเก่าๆ กำลังจะจบลง และความสำเร็จบทเรียนใหม่ พลังใหม่ ความยิ่งใหญ่ สิ่งดีงามกำลังรอให้คุณสัมผัสกำลังเริ่มต้นใหม่ค่ะ เลข 11 11 ประตูสู่โลกใหม่แห่งความสำเร็จ เมื่อคุณเห็นเลข 11 11 จงรู้ไว้ว่าความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม จักรวาลกำลังเปิดประตูให้คุณเดินเข้าไปสู่เส้นทางใหม่ ขอเพียงคุณเชื่อมั่นและก้าวไปข้างหน้าค่ะ เลข 222 พลัง แห่งการสมดุล จังหวะ ชีวิตที่ลงตัว เลข 222 บอกคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่กำลังเดินทางมาถูกทางแล้ว ความสำเร็จที่คุณเฝ้ารอ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เลข 3333 พลัง การเสริมแรงจากจักรวาล เลข 3333 คือเครื่องหมายว่าจักรวาลและพลังงานบวกทั้งหมดกำลังรวมตัวเพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต เลข 4444 เสริมเกราะ พลังชีวิต ป้องกันปัญหา เลข 4444 บอกคุณว่ากองกำลังแห่งจักรวาลกำลังคุ้มครองคุณ เตรียมพาคุณฝ่าฟันอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ ก่อนจะถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เลข 5555 การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สู่ความสำเร็จใหม่ๆ เลข 555 พลังแห่งการเปลี่ยนผ่านทุกการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมแน่นอน เลข 777 เส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ เลข 777 ไม่ได้โผล่มาเพื่อความบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณจากจักรวาลว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่กว่าที่คุณฝันไว้กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ เลข 8888 พลังแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ไม่รู้จักจบ เลข 888 สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยระดับจักรวาล ทุกอย่างกำลังเรียงตัว เพื่อพาคุณไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและทรัพย์สมบัติ เลข 999 จบบทเก่า เปิดบทใหม่ เลข 999 ปรากฏตัว จงรู้ไว้ว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงจากคนธรรมดา กลายเป็นคนที่สำเร็จในระดับที่ตัวเองไม่เคยคิดฝัน ตัวเลขไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือสัญญาณแห่งโชคชะตา พลังความลับ พร้อมเปลี่ยนชีวิตของคุณให้สำเร็จในแบบที่คุณต้องการ ตั้งแต่วันนี้จงเปิดใจ จงสังเกตตัวเลขรอบตัว แล้วปล่อยให้พวกมันนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จที่จักรวาลเตรียมไว้ให้นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ